อย่างที่แจ้งไปให้ทุกคนได้ทราบครับว่าเออผมก็พยายาม บริหารจัดการสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็วันนี้ก็ได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองแล้วก็ต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้เหมือนผมกับเฟิร์นก็ทำความเข้าใจแล้วก็ทบทวนตลอดตอนนี้เราก็ได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันนะครับมันเป็นอะไรที่น่ารักนะครับเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเลยแต่ว่าเรามีแต่ความหวังดีความจริงใจความหวังดีที่มอบให้กันตลอดเลยครับผมวันนี้เราก็เลยโอเคเราตัดสินใจถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันเราสองคนเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานหน้าที่เราเป็นหลักมากเนาะพี่ๆหลายๆคนก็ทราบดีว่าเวลาเราทำงานมีคนรอร่วมงานกับเราเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่หรือว่ามีสิ่งอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะ รู้สึกว่าหน้าที่ของเราสำคัญมาก่อนเสมอนะครับซึ่งอะไรที่มันกระทบหน้าที่หรืออะไรเงี้ยเราก็จะพูดคุยกันตลอดนะครับเหมือนมันมีข่าวออกไปหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็ต้องพูดตามตรงว่าตรงตรงเนี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเองซึ่ง มันไม่มีใครมันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเองที่ผ่านมาผม เอ่อเรียกว่าใช้คำว่า balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองนะครับทุกอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของความรักแล้วก็ความหวังดีที่มอบให้กันตลอดไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คือผมเชื่อว่าบางเรื่องเนี่ยมันมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเหตุผลแล้วแหละแต่ตราบใดที่มันอยู่บนพื้นฐานของ ความรักความหวังดีความเข้าใจกันเนี่ยทุกอย่างมันเป็นเรื่องของของเวลาแล้วล่ะครับผมครอบครัวผมก็เหมือนครอบครัวปกติหลายๆคนนั่นแหละเราอยู่กันสองคนมาตั้งแต่เด็กเนาะแม่ผมก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากแล้วก็ เลี้ยงสู้ชีวิตมากนะครับผมอย่างที่หลายๆคนได้ติดตามนะครับมันมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวเป็นเรื่องปกติเหมือนครอบครัวทั่วไปตัวผมเองก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันยังยังแก้ได้บ้างแก้ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกิดขึ้นมานานแล้วแหละครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่อันเนี้ยผมจะขอไม่ลงรายละเอียดแล้วก็ขอให้มันเป็นแบบสิ่งที่จะทำให้ไม่กระทบกับครอบครัวผมแล้วก็ต่อสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับผมมันไม่ใช่ไปต่อไม่ได้ครับมันมีแต่ความหวังดีความจริงใจให้กันเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆนะครับถ้าใครได้รู้จักเขาดีหรือติดตามมาตลอดเป็นคนที่กตัญญูครอบครัวมากเป็นผู้หญิงที่เอาความรู้สึกคนอื่นขึ้นมาก่อนตัวเองเสมอเขาเป็นคนแบบคนเก่งนะครับผมเหมือนทำงานในวงการมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับมีมีแต่ความจริงใจที่มอบให้กับทุกคนแล้วก็ ผมโชคดีนะที่เราได้รู้จักกันมันเป็นเพื่อนกันถึงว่า เราได้ลองคบกันได้อะไรแล้วสุดท้ายมันมีแต่แบบความรู้สึกดีๆมีแต่ memory ดีๆที่เกิดขึ้นนะครับทุกช่วงเวลามันเป็นช่วงที่ดีมากๆน่ารักมากๆเลยครับแล้วก็มาวันนี้ผมก็แค่รู้สึกว่าเราก็พูดคุยกันอย่างความจริงใจแล้วก็ใช้ความซื่อสัตย์ต่อกันที่เกิดขึ้นแล้วก็มีแต่ความหวังดีไม่มีคำไหนนอกจากคำนั้นเลยได้ตกลงกันแล้วก็แค่ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันแต่มันไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเราจะแบบหรือว่าตอนนี้เราจะไม่ได้ส่งกำลังใจให้กันเลยเราจะแบบไม่ได้คุยกันเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับแต่ผมขอไม่ลง detail เรื่องไทม์ไลน์แล้วแล้วกันเนาะอืมอะไรที่เปราะบางที่สุดผมว่าไม่ไม่ได้มีอะไรเปราะบางนะครับเพราะทุกอย่างมันเป็นความเข้าใจกันอย่างที่ผมบอกไปว่าทุกอย่างอยู่บน พื้นฐานความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นคนรักกันหรือว่าอะไรก็ต้องฟังแล้วก็เข้าใจแล้วก็เคารพทุกคนนะครับการตัดสินใจเพราะมันเป็นเรื่องปกติมากเลยครับผมแต่ว่าที่สำคัญก็นั่นแหละครับมีแต่ความปรารถนาดีให้กันตลอดบางอย่างมันก็มันอาจจะไม่มีเหตุผลนะครับผมแต่ว่าเราอยากเห็นคนที่เรารักมีความสุขนะเราอยากเห็นคนที่เรารักมีแต่รอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เสมอเพราะฉะนั้น อยู่ที่ใจเราว่าเราปรับตัวเข้าหามันหามันยังไงเรา ยอมรับมันได้ไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่า ผมก็ใช้ชีวิตโดยแบบ ใช้หลักการแบบการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมันอยู่เสมอมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับถามถึงสภาพจิตใจเหรอครับไม่มีใครโอเคอยู่แล้วแหละเป็นปกติของมนุษย์ที่มันจะแบบเรียนรู้การเสียใจการที่แบบอะไรต่างๆเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างมันก็คือการเติบโตของคนคนหนึ่งที่มันจะต้องเจอนะครับแล้วก็ผมโชคดีที่มีกำลังใจดีมีคนรอบข้างที่น่ารักมีทั้งคนรอบข้างฝั่งผมมีคนรอบข้าง เฟิร์นมีทุกคนที่แบบมีแต่ความหวังดีแล้วส่งกำลังใจให้เราทั้งคู่ผมมองว่าอะไรตรงนี้เป็นสิ่งที่แบบ มีค่ามากๆมากๆมากๆเลยครับผมผมยังคงต้องทำหน้าที่ต่อในทุกๆวันครับเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราล้มไม่ได้เนาะ เรื่องความการดูแลความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของเวลาทุกคนต้องมีเวลาให้ตัวเองได้ค่อยๆคิดได้ค่อยๆทบทวนได้ค่อยๆยอมรับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์มากเลยไม่ได้เรียกว่าจบความสัมพันธ์นะครับ <laughs> ไม่ไม่เรียกว่าจบความสัมพันธ์คืออย่างที่บอกว่าเราถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันถอยกลับมาเป็นเพื่อนก่อนเนี่ยความ มันอย่างที่ผมแจ้งทุกอย่างเลยว่าเออเราไม่ได้โกรธเกลียดไม่ได้ตัดขาดกันไปครับทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่เคยมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเลยนะครับก็ยังมีความหวังดีแล้วก็ยังต้องทำหน้าที่ให้กำลังใจกันตลอดนะมันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเป็นมันเป็นอะไรที่ตอบไม่ได้ตัวผมเองก็ตอบไม่ได้หรอกครับแต่ว่าวันนี้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องให้ space แก่กันและกันมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับในความสัมพันธ์เนี่ยที่ผ่านมาเรามีความเชื่อใจกันไว้ใจกันตลอดเพราะฉะนั้นผมขอพูดถึงกระแสข่าวที่แบบเออผมผมติดตามนะพูดตามตรงเรื่องแบบมีมือที่สามไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมอยากจะพูดเลยว่า ไม่มีไม่มีแน่นอนนะครับตลอดที่เราคบกันมาแบบ มันมันอบอุ่นมากเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนเอาเรื่องนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์กันต่อผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีอย่างแน่นอนมันเป็นเรื่องปกติของอาชีพผมพูดตามตรงมันเป็นเรื่องปกติแล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะอ่านข่าวแล้วมีวิจารณญาณนะครับแต่ผมก็เชื่อนะว่าทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรามีทัศนคติที่ดีเนี่ยมันจะโชว์ให้เห็นว่าเรามองมุมหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรายังไงกันแน่ผมเชื่อว่าทุกคนแบบมันต้องมีช่วงยากลำบากในชีวิตนะครับเกิดเป็นมนุษย์มันต้องมีทุกข์มีสุขบ้างอะเนาะแต่ผมรู้สึกว่าการเจอความยากลำบากบางครั้งมันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะมันกำลังบอกบอกว่าเออเราได้เติบโตขึ้นนะ เราไม่ได้ย่ำอยู่ที่เดิมเราไม่ได้อยู่ใน comfort zone ของเรานะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ผมมองว่ามันเป็นอุปสรรคในชีวิตที่หลายๆคนอาจจะต้องเจอกันอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสุดท้ายอยู่บนพื้นฐานของความรักความเข้าใจเนี้ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วครับผมที่ผ่านมาไม่เคยรู้สึกเสียดายอะไรเลยนะเราใช้เวลาแบบคุ้มค่าทุกวันทุกวินาทีเลยจริงๆนะมันมี มันมีความสุขมัน happy ทั้งคู่เลยอะแล้วก็ไม่มีอะไรเสียใจเลยเพราะว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วเงี้ยการมีคนรักมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วยิ่งเจอคนรักที่มีความกตัญญูซื่อสัตย์จริงใจพูดกันทุกเรื่องมันเป็นสิ่งที่ดีแหละแล้วก็มีแต่ความหวังดีมัน ผมรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตมันก็เป็นสิ่งที่มัน มันอาจจะต้องเจอถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ได้แบบดีไปซะทุกอย่างแต่มันก็เป็นปกติของชีวิตมันทำให้ โตขึ้นนะผมก็เรียนรู้ไปกับช่วงเหตุการณ์ชีวิตเวลาเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาได้เขาเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในใจผมเลยแต่ว่าตอนนี้เราให้พื้นที่กันละกันเนาะแล้วก็ให้สเปซกันละกันแค่นั้นพอครับแล้วก็ขอบคุณ คนรอบข้างพวกเราทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อของคุณแม่เฟิร์นที่เอ็นดูผมมาตลอดนะครับ ทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของความรักนะครับแล้วก็ มันมีแต่ความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นถ้าบางอย่างมันใช้เหตุผลไม่ได้มันก็คงต้องปล่อยเป็นเรื่องของเวลาแล้วล่ะครับ